สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่อีสานบ้านนาเนาะจ้ะเนาะ สิพามาเบิ่งการสังเกตงัวจะออกลูกเนาะจ้ะเนาะ ว่างัวเฮาสำหรับเกษตรกรมือใหม่เด้อจ้ะเด้อ ผู้ที่ยังเบิ่งงัวบ่เป็นเนาะก่อนสิคลอด งัวแม่นี่เกษตรกรเฮาน่ะเพิ่นซื้อเขามา ตอนที่เพิ่นท้องได้6 เดือนเนาะจ้ะเนาะ เอามาเลี้ยงไว้นี่ก็เข้าเดือนที่ 3แล้ว ก็เป็น9 เดือนนี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เบิ่งงัวบ่เป็นดอกจ้ะเพิ่นก็เอิ้นมาเบิ่งว่า มาเบิ่งให้แหน่ว่างัวมันสิออกลูกบ่ฮอดกำหนดมัน กำหนดคลอดของเพิ่นเนาะจ้ะอันวันที่25ก็ผ่านมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่27ก็ผ่านมา2 มื้อ คุณแม่ก็ว่าถ้ามันเลยไปมันก็จะเลยไปประมาณ อย่างช้าก็จะประมาณ10 มื้อจ้ะเพราะว่าของคุณแม่ก็ เป็นแบบนั้นเนาะเลยไป10 มื้อ แต่ว่าสังเกตเบิ่ง จิ้มเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จิ้มเพิ่นก็ใหญ่บวม บวมแล้วก็ย่าน มันจะเป็นย่านเตะเละลงมาเนาะจ้ะเนาะ อีกอย่างหนึ่งนมเพิ่นก็ ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ว่าตัวนี้มันนำกวนคุณแม่นี่ มันมาข้างหือหือใส่มันเคยส้นแม่จ้ะนะมันเคยแล่นต่ำแม่หัวแม่นี่ คุณแม่ก็เสียวคือกันอยู่ นั่นนั่นอย่าลูกอย่าอย่าไอ้ โอ้ยโอ้ยมันแพงแม่ โอ้ย เบิ้ง มันก็น่าเสียอยู่ใส่เนาะ โอ้ย โอ้ยมันห่าวแล้วมันสิส้น โทษด้วยจ้ะเด้อคุณแม่ตกใจ จ้า <laughs> กำลังสิพาพี่น้องมาเบิ่ง สังเกตงัวสิออกลูกอยู่ เนาะจ้ะเนาะอันเพิ่นก็เป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ยังบ่ มีความรู้ด้านเกี่ยวกับงัวสิคลอดลูกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เอิ้นคุณแม่มาเบิ่ง ก็เลยมาสังเกตมาเบิ่ง บัดนี้คุณแม่มาเบิ่งแล้วนี่งัวตัวนี้เนาะจ้ะ บ่ทันได้ออกมื้อนี้ดอกจ้ะเพิ่นว่างัว อันงัวมันห้นมัน ย่างบ่เซา คุณแม่ว่านี่สิอีกประมาณ 4-5 มื้อเนี่ยจ้ะ ประมาณวันที่ 1ที่ 2เนี่ยจ้ะ บัดนี้การสังเกตงัวว่าเพิ่นสิได้ลูกตัวแม่ บ่หรือตัวเถิก คุณแม่เคยเบิ่งของคุณแม่มานี่ เบิ่งลักษณะแล้วนี่งัวตัวนี้สิออกลูกเป็นตัวเถิกเด้จ้ะ เพราะว่านมเพิ่นน่ะจาง เต้าทั้งหน้ามันจางออกนะจ๊ะเนาะ มันจางออกข้างนะจ๊ะ เพิ่นเอานอนคอกเนาะ มันก็นอนทับขี้มัน นมทางหน้าเด้อจ้ะเด้อ นมทางหน้าน่ะมันสิจางออก จางออกข้างนะจ้ะ ข้างหลังน่ะมันสิพอดี ข้างหน้ามันสิจางออก เพราะว่าของคุณแม่ก็เป็นสิละจ้ะ อีกอย่างหนึ่งบัดนี้ท้องเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ งัวเถิกนี่ บ่คืองัวแม่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าลูกเป็นตัวแม่นี่ ท้องเพิ่นสิใหญ่จ้ะ ใหญ่ ใหญ่อีหลีเลยล่ะ อันนี้นี่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ บางจังหนึ่งก็คือบ่คือมีลูก แต่ว่าเพิ่นก็มีจ้ะ เพราะว่านมเพิ่นไข่แห้งแล้ว จิ้มเพิ่นก็บวมแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะการสังเกตงัวจะคลอดลูกเด้อจ้ะเด้อ ให้เบิ่งนมเบิ่งจิ้มเพิ่น จิ้มเพิ่นนี่ก็บวมใหญ่ ใหญ่ย่านเตเละลงมาเนาะจ้ะเนาะ นมเพิ่นก็ใหญ่ครับ หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเลย อย่า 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 เดี๋ยวคุณแม่ตี เบิ่ง เบิ่ง งัวมันกำลังหาวนะจ๊ะเด้อ โอ้ย <laughs> มึงเด้อ จ้า สำหรับเกษตรกรมือใหม่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดงัวกำลังสิออกลูกเด้อจ้าเด้อ ให้สังเกตไว้แล้วจ้า ที่คุณแม่เว้ามา นมเพิ่นไข่แห้ง แล้วก็จิ้มเพิ่นบวม บวมแล้วก็ย่านย่อยลงมา แล้วก็สังเกตงัวเรื่องงัวอาจสิได้ตัวผู้หรือตัวแม่ก็สังเกตนมเพิ่นนะจ้าเด้อ นมข้างหน้าเพิ่นสิจางออกข้างเนาะจ้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ท้องน้อย ท้องบ่ใหญ่เด้อจ้าเด้อ งัวเถิกนี่ จำคำคุณแม่ไว้เด้อจ้าเด้อ คุณแม่นี่สันนิษฐานไว้ว่างัวตัวนี้สิออกลูกเป็นตัวเถิกเด้อจ้าเด้อ เพิ่นซื้อมาเขาเจ้าว่าลูกแรก แต่ว่าคุณแม่ว่างัวตัวนี้ลูกที่สองในท้องนี่ เพราะว่าเบิ่งเขาเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เขาเพิ่นน่ะมันสิมีบักหนึ่ง บักที่สองขึ้นมาแล้ว คือตัวในท้อง นี่จ้า การสังเกตงัวจ้า สำหรับมื้อนี้คุณแม่อีสานบ้านนาก็ฝากพี่ฝากน้องนี่เด้อจ้าเด้อ ช่องน้อยๆ บ่มีผู้สนับสนุนดอกจ้า งัวเดียวกระเทียมลีบคุณแม่นี่แหละจ้า คุณแม่มักเบิ่งเกี่ยวกับเรื่องงัวเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ศึกษามาพอประมาณแล้วเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเฮากดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณแม่เด้อจ้าเด้อ ช่องอีสานบ้านนาพามวนเฮานี่แหละจ้า หวัดดีจ้า ขอบคุณจ้า